ครับผมสวัสดีครับผมดำรงไชย ภู่สุวรรณจากสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย นะครับในฐานะที่เป็นกรรมการบริหารแล้วก็เป็นประชาสัมพันธ์นะครับของสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย เราเองได้มีการขับเคลื่อนงานหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับแต่ว่ายังความจำเป็นนะในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของสื่อนะยังคงมีความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารสังคมเรื่องของการสื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับทราบนะในเรื่องของข้อมูลข่าวสารได้รับทราบในเรื่องของประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องนะกับการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการนะครับเรื่องของกองทุนสื่อนะจึงมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการสนับสนุนนะครับให้ออกมาเป็น เรื่องของกฎหมายเพราะว่าเราปกครองในระบบนิติรัฐนะซึ่งเป็นความจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายที่จะต้องมาเป็นตัวที่จะเป็นแกนในการขับเคลื่อนนะเป็นแนวทางหลักนะในการที่จะมาส่งเสริมให้เกิดกระบวนการต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องของกฎหมายนะครับ จึงมีความจำเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องของกองทุนนะครับที่จะมาสนับสนุนเรื่องของให้การที่จะสนับสนุนให้สื่อดำเนินการหรือว่าการที่จะสนับสนุนการขับเคลื่อนงานนะของระบบของสื่อสารมวลชนโดยเฉพาะสื่อที่เป็นสื่อของภาคประชาชนนะทำอย่างไรให้คนทุกกลุ่มในภาคประชาสังคมนั้นได้รับโอกาสในเรื่องของการทำสื่อนะในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาสื่อให้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะในการที่จะขับเคลื่อนงานสังคมในทุกกลุ่มเป้าหมายนะไม่เฉพาะเรื่องของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะแต่จะเป็นเรื่องของกลุ่มคนที่ มีส่วนร่วมในสังคมเพราะว่ามนุษย์คือนะสัตว์สังคมนะแล้วก็ประชาชนทุกกลุ่มนะก็เป็นทรัพยากรมนุษย์ของชาตินะที่ยังมีโอกาสที่จะต้องทำประโยชน์นะหรือต้องสื่อสารนะในระดับนะต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างเช่นกลุ่มคนพิการผมเองในฐานะที่เป็นผู้แทนคนพิการนะก็อยากเห็นการสนับสนุนนะในเรื่องของกองทุนสื่อตรงนี้นะเพราะว่าจะทำให้คนพิการได้รับประโยชน์ในการที่จะสื่อสารสังคมหรือว่าจะนำนะข้อมูลข่าวสารไปสู่กลุ่มเป้าหมายนะในเครือข่ายต่างๆเรามีเครือข่ายทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคกลางก็ตามนะหรือแม้แต่ชายขอบนะเราก็ยังมีกลุ่มคนพิการที่ อยู่ในพื้นที่ต่างๆตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเรื่องของกองทุนสื่อจึงมีความจำเป็นอย่างมากในการที่จะ เป็นแรงขับเคลื่อนนะเป็นแนวทางในการที่จะต้องเป็นกรอบในการดำเนินงานส่งเสริมนะพัฒนาในเรื่องของการทำสื่อที่มีคุณภาพตรงนี้ด้วยก็อยากขอฝากผู้ที่เกี่ยวข้องฝากรัฐบาลหรือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยผลักดันตรงนี้แล้วก็พี่น้องประชาชนที่จะเป็นผู้ที่ได้รับโอกาสหรือประโยชน์ตรงนี้โดยตรงนะครับช่วยกันนะครับแล้วจะมีพลังในการที่จะสนับสนุนให้กองทุนนะสื่อตรงนี้ออกมาเรียกว่าอย่างสมบูรณ์แบบครับผมขอบคุณมากครับ
อนาคตกองทุนสื่อ อนาคตชาติ ขึ้นอยู่กับเราทุกคน จับตากองทุนสื่อ เครื่องมือหนุนอนาคตชาติ